ตัวมิลลิ่งนะครับที่ผมจะแนะนำเอามาใช้แทนเครื่องไต้หวันนะครับผม ตัวนี้นะครับซึ่งขนาดมันจะเท่ากับรุ่น SM-30B-RF ที่ราคา 89,000 ของไต้หวันครับตัวนี้มัน 79,000 นะครับผม แต่ว่าตัวเครื่องมันใหญ่กว่าของไต้หวันนิดนึงนะครับตัว table มันใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์ครับรุ่น SM-7032 ตัวนี้เรา OEM มาจากจีนนะครับเราเลือก สินค้ามาแล้วว่าดีทนทานนะฮะ นี่ครับขนาด table เขาก็ใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้ไฟ 220 โวลต์ครับ นี่ครับตัวมอเตอร์นะครับผม มอเตอร์เขานะครับ 1.5 กิโลวัตต์นะครับก็คือ2แรงม้านะฮะ นะครับตัวนี้นะครับมอเตอร์ใช้ไฟบ้านนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ก็นะครับเลือกมาแล้วนะครับว่าดีนะครับรับประกัน1ปีนะครับผม โครงสร้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ ส่วนตัวฝาครอบกาดตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กหมดแล้วนะฮะ เป็นเหล็กแข็งแรงหนักๆเลยครับ หนักๆเลยนะครับส่วนของไต้หวันเนี่ยจะเป็นพลาสติก ABS นะฮะเป็น Engineering Plastic นะครับผม แล้วก็ประกอบมาสวยงามนะครับแข็งแรงนะครับผม นะครับระบบคู่เล่เหมือนกันนะครับผม งานดีนะครับ รอบที่เขาทำได้สูงสุดนะครับสำหรับไฟบ้านเราเนี่ยก็คืออยู่ที่ 2,080 รอบต่อนาทีนะฮะ โอเค อันนี้เป็นล็อตออเดอร์ของปี 2022 นี้นะครับผม สามารถที่จะหมุน forward reverse ได้นะซึ่งของไต้หวันหมุนไม่ได้นะครับผมใช้ไฟบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคก็แนะนำนะครับ 79,000 บาทก่อนภาษีนะครับตัวนี้นะครับ